ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Bossa พาเพลินได้เลยนะ ก็อันนี้ผมตัดทรงผมใหม่มานะ มันก็อาจจะไม่คุ้นตานิดนึงนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกี่ยวกับว่าหม่าล่าเนี่ยเกิดขึ้นมายังไง แน่นอนครับว่าผมมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่เลย อันนี้นะครับเขาเรียกว่าล่าเถียวนะครับ ก็คือหม่าล่านะครับ ที่เป็นเส้นเต้าหู้นะ โอเคครับทุกคน ก็เราจะมาลองกินกันเลยนะครับ ล่าเถียวนะ นี่ฮะ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออันนี้ผมเอาให้น้องผมกินไปแล้วนะฮะ ก็คือน้องผมก็ทำรีวิวเหมือนกัน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะทุกคน เห็นไหมล่าเถียวมันเป็นอย่างนี้ครับ เอาจริงมันมีหลายแบบนะ มันจะมีแบบเส้นแบบชิ้นแล้วก็แบบแผ่น ซึ่งที่ผมเอามาจะเป็นแบบเส้นอย่างนี้นะครับ มันจะมีแบบเส้นเล็กด้วยนะ อันนี้คือเส้นใหญ่นะครับ มาลองดูกันเลย อร่อย ผมเคยสงสัยว่า เอ้า ทำไมเพื่อนผมถึงหยุดกินไม่ได้ ผมเข้าใจ คือมันจะมีความเผ็ดของหม่าล่าครับ แต่ว่ามันไม่ได้ชาลิ้นนะ แล้วก็มีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบของตัวเส้นครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก โอเคครับไหนๆเราก็ลองล่าเถียวกันมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าหม่าล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไง แล้วไอ้ล่าเถียวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงกัน
โอเคครับ มาเริ่มกันที่หม่าล่านะครับ หม่าล่านะครับเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะที่ให้รสเผ็ดชานะครับคำว่าหม่านะครับมีที่มาจากอาการที่ชานะครับและคำว่าล่านะครับก็คือรสเผ็ดครับ ส่วนประกอบที่สำคัญทำให้หม่าล่าเนี่ยมีรสชาติเผ็ดจนลิ้นชานะครับ ได้มาจากเครื่องเทศที่มีชื่อว่าฮวาเจียวนะครับ โอเคครับก็นะหม่าล่าเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะครับ เพราะว่าเครื่องเทศเครื่องปรุงรสที่กล่าวไปเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นอาหารเสฉวนนะครับ แล้วก็อาหารฉงชิ่งนะครับหม่าล่าซึ่งนำมาประยุกต์ทำอาหารได้หลายประเภทนะครับ ตั้งแต่การตุ๋นทำซุปผัดทำหม้อไฟหม้อจุ๋มเป็นต้นครับ โอเคครับไปต่อกันที่ล่าเถียวนะครับล่าเถียวนะครับเป็นขนมแผ่นเผ็ดเสฉวนนะครับขนมทานเล่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของจีน ผลิตจากแผ่นแป้งหนึบๆคลุกเคล้าด้วยซอสพริกเสฉวนสไตล์จีนครับเผ็ดอร่อยมีแบบหลายแบบมากนะครับก็ตามที่ผมขึ้นรูปไปเลยนะก็จะมีแบบเส้นเล็กแบบแท่งแบบแผ่นนะครับโอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดของหม่าล่าและล่าเถียวนะครับก็เป็นไงกันบ้างฮะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆแบบไม่ได้ละเอียดมากนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากลองกินล่าเถียวเนี่ยก็แนะนำครับลองไปหาสั่งซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะหรือว่าจะเอาแบบของผมก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และติดตามนะครับไว้ผมกันครับบ๊ายบาย